ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็เพื่อนๆที่ ติดตามช่องน้อยๆของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีเช้านี้ที่จังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องที่อำเภออากาศอำนวย มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงพุทราสามรสพี่น้องอ่า ในเนื้อที่หนึ่งไร่ปลูกไว้แปดสิบเอ็ดต้น ก็นึกขอโทษขออภัยพี่น้องที่ ห่างหาย <laughs> พี่น้องเอ้ยเฮ็ดช่อง YouTube เฮีย หายไปกับโทรศัพท์เครื่องเก่าพี่น้อง เธอสิกู้ YouTube ขึ้นได้เนาะ อาจารย์นี่เฮาสิมันอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ สิคอย เคลื่อนไหว อ่าส่วนน้อยๆของเฮานี่ให้ พี่น้องที่สนจิตสนใจ ได้รับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นสวนพุทราสามรสพี่น้องปลูกได้สิบเดือนละคันพี่น้อง อยากเบิ่งคลิปเก่าๆก็ย้อนเบิ่งได้ปลูกประมาณเดือนกุมภาพี่น้องเลย ประมาณกุมภากลางๆนี่ละ อ่ะมื้อนี้ผ่านไปพี่น้องเลยวันเวลา ผ่านฤดูกาลฤดูฝนไปเนาะหมากกระทันก็ได้เป็นหมากแล้วพี่น้องเลย ดกย่อยย้ำยางพี่น้องเลย ผมก็ รู้สึกดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ผลงานที่ เป็นประจักษ์อย่างสายตาพี่น้องเห็นเลยพี่น้องเลย นี่เป็นพุทราสามรสพันแสงทองเลยพี่น้องเลยต้นน้อยหน่อยนึงดอก อ่ารับลำต้นกับซ้ำหัวโปรตีนพี่น้องเลยแต่ว่าให้ผลผลิต อ่ะเกินคาดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะตอนแรกทั้งช่องเฮากับบ่ได้คิดว่าสิเอาหมากเอาผลไว้ดกไว้หลายขนาดนี้ดอกพี่น้องเลย อ่าแต่เนื่องด้วย ตามไป ตามกับสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะก็จักสิเก็บถิ่มจังใดพี่น้องเลยตอนแรกว่าสิมาเก็บย้อนออก ไปไปมามาแล้วเฮ็ดได้ย่ำต้นสองต้นพี่น้องเลย ปลาปลาไว้เลยแบบนี้ปล่อยไว้เป็นตามอืม อัธยาศัยของมันเลยพี่น้อง ก็ดังที่พี่น้องเห็นเลยบาดนี้ เป็นปุ่มเป็นโงนพี่น้องเอ้ยผมก็จักสีดว่าจังไหนพี่น้อง สิอ่อนสิอ่อนพี่น้องเลย มันกระดกโพดอยู่ ดกดกเกินเกินพี่น้องเอ้ยพุทราสามรสแผ่นแสงทองแล้วก็ อันที่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ รสชาติที่ อ่าหลังจากที่เฮาได้เก็บกินเก็บขายลองเบิง ปรากฏว่าลูกค้าติดงอมแงมเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่า อ่ามีลักษณะหวานอมเปรี้ยวที่คนอีสานนะพี่น้อง อ่าชอบเป็นอัธยาศัยเก่าอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยคนอีสานชอบกินส้มๆขมๆอมล่อมเนาะอันว่าก้อยสิ้นก็ใส่ขมอมล่อม อันว่ากินส้มก็ส้มเปรี้ยวหวานนี่สินะพี่น้องเนาะ มันก็เลยตอบโจทย์ตลาดทั้งภาคอีสานเฮาเป็นอย่างมากเลยพี่น้องเลย สำหรับผู้ใดที่กำลังคิดหาแนวปลูกแนวเฮ็ดแนวทำเนาะพี่น้องเนาะ ผมแนะนำเลยพี่น้องเอ้ยเป็นพุทราสามรสเด้อพี่น้องเด้อ อ่าให้ผลผลิตเร็วพี่น้องเอ้ย เริ่มเป็นหมากเป็นดอกตั้งแต่สี่ห้าเดือนแรกพี่พี่น้อง อ่าถ้า อ่าคิดว่าต้นตอนนั้นยังน้อยอยู่กะ บ่เอาหมากก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ทางเฮามันแหก แหกทฤษฎีพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ย ลูกใหญ่มากพี่น้อง อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นกะ อ่ามีสูตรของสวนไผ่สวนมันเนาะพี่น้องนะบ่ว่าสิเป็นการใช้ปุ๋ยเอาดอกเอาหมาก หรือว่าการใช้ฮอร์โมนพี่น้องเอ้ย เพื่อขยายผล ดกหลายพี่น้องอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ผมกะ <laughs> ชื่นใจเห็นผลผลิตจังซี่แล้ว สวนของพี่น้องเป็นจังไดเนาะสวนอื่น ที่ปลูก พุทราสามรสน้ำกัน ที่เคย ติดตาม ช่องของเฮา เหี่ยหายบนละบ่พี่น้องเลย <laughs> คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งคร่าวๆพี่น้องเลย อ่าสิได้ทำการเก็บมาทานส่งลูกค้าก่อนพี่น้อง หน่วยงามงามพี่น้องเลย ปะไว้โดนก็บ่ได้เด้ทางนี้ครับ มีนกลงนกจิกพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้ บ่มีไผทำเกษตรเลยเฮ็ดให้สวนแห่งนี้เขียวขจีอยู่ผู้เดียวพี่น้อง อ่าพอเขียวแล้วก็มีผลไม้เนาะ อ่าเป็นธรรมดาของนกนกหนูปูปีก ที่มาคอยแทะมาคอยเลี้ยมหน่วยสุกเนาะพี่น้องเนาะ ทางสวนของเขาเห็นเฮิมๆเนี่ยก็เก็บเมื่อเลยพี่น้องเก็บขายเลย ถ้าสุกทั้งมดทั้งหนูทั้งนกพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเลย อันนี้เป็นสวนฝรั่งกิมจูครับพี่น้องเดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวได้ห่อได้ ทำการ แต่งกิ่งสางกอเรียบเรียบร้อยแล้วก็ เป็นดอกพี่น้องเลย